สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมาพูดถึงวิธีการรันเอกสารภายในระบบนะคะ ระบบของเรานะคะก็จะเอ่อเอกสารทุกๆตัวเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการรันเลขที่เอกสารเนาะเอกสารของเราก็จะประกอบไปด้วยเริ่มจากโมดูลการบัญชีนะคะ ก็จะมีสมุดบัญชีรายวันนะคะ โมดูลการขายได้แก่ใบเสนอราคา ใบสั่งขาย ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษีนะคะ โมดูลการซื้อได้แก่ใบขอซื้อ ใบสั่งซื้อ เอกสารซื้อ รายจ่ายอื่นนะคะ โมดูลการเงิน ได้แก่ใบวางบิล ใบเสร็จรับเงิน ใบรับวางบิล ใบสำคัญจ่ายนะคะ โมดูลคลังสินค้าได้แก่ ใบเบิกสินค้า ใบรับสินค้า ใบย้ายสินค้า ใบแปลงสินค้านะคะ รวมไปถึงใบแพ็คสินค้าและใบรับสินค้าด้วยนะคะ นอกจากโมดูลด้านหน้านี้นะคะ ยังรวมไปถึงการรันเอกสารที่ตัวของ extension นะคะ ได้แก่ใบลดหนี้ ใบลดหนี้ซื้อ และใบเพิ่มหนี้ด้วยนะคะ วิธีการรันเอกสารในระบบเราอะค่ะ จะเป็นไปในลักษณะเดียวทั้งหมดนะคะ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าการรันเอกสารในระบบได้นะคะ โดยมาที่ setting นะคะ จากนั้นไปที่การตั้งค่าบริษัทค่ะ การออกเอกสารค่ะ จะมีหัวข้อรูปแบบเลขที่เอกสารอยู่นะคะ มันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือรูปแบบของเอกสารกับจำนวนหลักนะคะ ส่วนแรกของเรานะคะก็คือ วาย วาย เอ็กซ์ นะคะ วาย วาย ตัวนี้ก็จะย่อมาจากปีนะคะ หากเราเลือกเป็น วาย วาย เอ็กซ์ เนี่ย ปีนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เขาก็จะขึ้นเป็น สองสอง แบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นจำนวนหลัก สี่ หลักนะคะ เขาก็จะแสดงจำนวนหลักให้เริ่มจาก ศูนย์ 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 หนึ่ง นะคะ หากเลขมันรันไปถึง เก้า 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 แล้วเนี่ย แสดงว่าจะเกิน สี่ หลักแล้วใช่ไหมคะ ระบบเราเขาก็จะเพิ่มจำนวนหลักที่ ห้า ให้อัตโนมัติเลยนะคะ ถัดมาหากเราเลือกเป็น วาย วาย เอ็ม เอ็ม นะคะ ระบบเราก็จะรันเป็นปีนะคะ ต่อด้วยเดือนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลข สี่ หลักนะคะ ถัดมาจะเป็น วาย วาย เอ็ม เอ็ม ดี ดี นะคะ ก็จะเป็นปีนะคะ ต่อด้วยเดือนนะคะ แล้วก็ตามด้วยวันค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยเลข สี่ หลักเช่นเดิมนะคะ ถัดมาค่ะเป็น x ค่ะ x ตัวนี้คือเราจะไม่รันตามปีวันหรือเดือนเลยนะคะ เขาก็จะเริ่มให้ตั้งแต่หมายเลขหนึ่งบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ซึ่ง การตั้งค่าแต่ละรูปแบบอะค่ะจำนวนหลักตรงนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้นะคะ ว่าจะให้ default ไว้เป็นกี่หลักนะคะ เวลาออกเอกสาร ตอนนี้เราก็จะตั้งเป็นตัวของ วาย วาย เอ็กซ์ ไว้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นจำนวน สี่ หลักเนาะ ทีนี้มาดูเอกสารนะคะ ยกตัวอย่างเป็นเอกสารในส่วนของใบกำกับภาษีนะคะ เราได้ออกเอกสารไว้แล้ว สาม ใบนะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเลขที่เอกสารเนี่ยเขาก็จะรันตามที่เราทำการตั้งค่าไว้เลยก็คือปีปีแล้วก็ตามด้วยเลขสี่หลักนะคะ อันนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม หากเราออกเอกสารเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะคะ เขาก็จะต้องรันเป็นหมายเลขสี่นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยหากเราไม่กรอกเลขที่เอกสารนะคะ เขาจะรันเลขที่เอกสารแบบออโต้ให้นะคะ เราก็บันทึกได้เลยนะคะ ทีนี้เอกสารของเราค่ะ เขาก็จะรันเป็น สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ ให้ตามที่เราทำการ setting ไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่หากเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เรามีการกรอกค่าของเลขที่ใบกำกับภาษีเองนะคะ ระบบเนี่ยเขาก็จะมีการจำกัดไว้อยู่สองส่วนนะคะ ก็คือส่วนแรก หากเราใส่เป็นรูปแบบของเลขที่ไม่ตรงตามที่เราตั้งค่าไว้ เช่นเราตั้งเป็น สองสอง ถูกต้องไหมคะ วันนี้ปีนี้เราอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบสอง หากเรากรอกเป็น สองสาม แล้วก็ตามด้วยเลขสี่หลัก ถึงแม้จะตรงตามในระบบที่เป็นเลขสี่หลักก็ตามนะคะ แต่ระบบเราจะไม่อนุญาตให้บันทึกเอกสารเนื่องจากว่าเอกสารของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ภายใต้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ หากเราต้องการจะบันทึกได้เนี่ยเราจะต้องมาเปลี่ยนพศตรงนี้นะคะ ให้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ตามรูปแบบของเขานะคะ ไอตัวปีตรงนี้ค่ะ เขาจะจับจากปีของปีวันและเดือนนะคะ ของวันที่ออกเอกสารนะคะ ทีนี้หากเราอะค่ะใส่ค่าให้มันถูกต้องนะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เราเป็น สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ แล้วถูกต้องไหมคะ หากเราปล่อยให้มันออโต้เนี่ยเขาก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เราลองใส่เป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ใส่เป็นหมายเลขแปดดู ระบบเราก็ยังคงจะอนุญาตให้บันทึกนะคะ ขออภัยค่ะทีนี้ระบบเราอะค่ะ เขาก็จะอนุญาตให้บันทึกเอกสารหมายเลขแปดตัวนี้อยู่นะคะ แต่หากเมื่อไรก็ตามที่เราไปทำการเพิ่มเอกสารใบถัดไปอะค่ะ เอกสารตัวเนี้ยใบที่เราเพิ่มมาเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ เขาจะเป็นหมายเลขเก้านะคะ ซึ่งตัวเอกสารนะคะ เขาจะนับบวกเพิ่มจากเลขที่เอกสารใบล่าสุดนะคะ เขาจะไม่ได้รันต่อเนื่องจากเอกสารที่เป็นช่องว่างที่หายไป ในกรณีนี้เราออกเอกสารเป็นหมายเลขแปดใช่ไหมคะ เขาก็นับเพิ่มมาเป็นหมายเลขเก้า เขาจะไม่ได้เอาตัวเอกสารหมายเลขเก้าเนี่ยค่ะไปอยู่ในช่วงของเอ่อเลขที่เอกสาร ห้าถึงเจ็ด ที่ส่วนนั้นให้นะคะสำหรับวิธีการรันเลขที่เอกสารในระบบอะค่ะจะเป็นในลักษณะนี้ทุกเอกสารของในระบบเราเลยนะคะ วิธีการใช้งานก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ